สวัสดีค่ะ พบกับ SoFar SoGood นะคะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ quarantine แล้วคืออยากจะแบบกินข้าวให้อร่อยกว่านี้ ก็เลยสั่งให้คุณสามีนะคะ ซื้อแม็กกี้มา แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่คือห้ามซื้อที่เป็นขวดขวดแก้วอะแต่สามีก็ซื้อขวดแก้วมา และเมื่อมาถึงที่โรงแรมใช่ก็พนักงานที่ข้างล่างอะที่ล็อบบี้ข้างล่างก็โทรมาบอกว่าเออ miss เออเราไม่อนุญาตให้เราไม่อนุญาตนะ ที่จะแบบจะส่งเอ่อแม็กกี้ของคุณได้แล้วก็ฮู้ฮู้ตายแล้วอยากกินอ่ะ can you like put in some plastic อะไรเงี้ยเราก็บอกเขาบอก I try เขาก็น่ารักมากแล้วบอกโอเคเขาจะพยายามแล้วสักพักก็โทรมาเออ miss เดี๋ยวเราจะ transfer เดี๋ยว I will try to transfer to a plastic um plastic bottle แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคโอเค thank you มาก แล้วก็นี่คือ <laughs> แม็กกี้ซอสที่เราจะได้กิน ขวดเล็กนะ เราเราให้สามีเราซื้อขวดเล็กมา แล้วก็นี่คือสิ่งที่เราได้ ก็น่าจะประทังได้แหละ ก็อีกประมาณหกวัน จะอยู่ที่นี่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ได้ เพราะว่าเขาจะมีกินเอ่อ breakfast ตอนเช้าอ่ะ เขาจะให้ไข่ใช่ไหม แล้วให้ไข่ต้มมา ไข่ต้มเฉยๆอ่ะ ก็ก็ต้องหาแม็กกี้มากินนะคะ ก็ประมาณนี้ ชีวิต quarantine life <laughs> อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบเด็ดๆ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีก ก็สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย SoFar SoGood ค่ะ